ต่อมานะครับเรามาดูข้อที่แปดกันต่อนะครับข้อนี้ก็จะมีความซับซ้อนมากกว่าข้อเดิมนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับลองเปิดใจดูกันนะเขาบอกว่าจงหาแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ B อ่ะเรามาดูกันดูรูปนี้ก่อน รูปนี้นะครับถ้าสังเกตนะครับอันแรกเนี่ย A เนี่ยมันเป็นบวก B ก็เป็นบวกแต่ C เป็นลบนะครับเราโฟกัสแค่อันแรกก่อนนะครับอันแรก A กับ B นะครับมันเป็นอะไร เป็นบวกกับบวกนะครับบวกเนาะกับบวกบวกกับบวกมันจะมีแรงอะไรครับผมมันจะมีแรงที่ถ้ามันเหมือนกันมันจะผลักออกจากกันใช่ไหมดังนั้นแรงที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่ามันต้องผลักกันอ่ะเราวาดไปเลยว่าเฮ้ยแรงมันผลักกันนะอ่ามันผลักกันละกันอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งเรามาดู B กับ C B กับ C เป็นอะไรอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับบวกกับลบแน่นอนว่าบวกกับลบมันจะมีแรงดูดเข้าหากันดูดเข้าหากันดังนั้น B มันก็โดนดูดไปทางนี้และ C มันก็โดนดูดมาทางนี้เช่นกันทีนี้นะครับโจทย์บอกว่าให้เราหาแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ B เท่านั้นกระทำกับประจุ B ก็คืออันนี้เท่านั้นถูกไหมครับดังนั้นอันอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็จะไม่มองมันดังนั้นเราจะมองมันแค่ก้อน B นะครับดังนั้นไอ้สองอันนี้ครูลบลบไปนะเหลือแค่แรงอันนี้นะทีนี้เราตั้งชื่อมันหน่อยเพื่อกันความสับสนครูตั้งชื่ออันนี้ว่าเป็น เอฟ หนึ่ง ละกันแล้วก็อันนี้เป็น เอฟ สอง โอเคไหมมาทีนี้เรามาหากันนะครับผมว่า F แต่ละตัวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ซึ่งก็ง่ายๆนะครับเราใช้สูตรเดียวอยู่แล้วคือ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ K Q อ่ะ Q มีสองตัวนะครับดูทีละอัน เอฟ หนึ่ง นะครับมันเป็นแรงที่อยู่ระหว่าง A กับ B ถูกไหมครับ A กับ B ทำให้เกิด เอฟ หนึ่ง ดังนั้นเวลาเราคำนวณค่า Q เราก็ต้องเอามาจาก A กับ B ด้วยอ่ะเขียนไปเลยนะครับว่า คิว เอ คูณกับ คิว บี นะครับส่วนด้วย R ยกกำลังสองอ่านะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับผมค่า K เท่าเดิมเนาะเก้าคูณสิบยกกำลังเก้าอ่ะมาดูค่า Q กันค่า Q มีอะไรบ้างเอา A ก่อน คิว เอ คืออะไรบวกหกคูณสิบยกกำลังลบห้าอ่ะเขียนไปเลยหกคูณสิบยกกำลังลบห้าแล้ว คิว บี ล่ะเท่าไหร่ คิว บี นะครับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้าอ่า หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้า ทีนี้นะครับ หารด้วยค่า r ยกกำลังสองอ่ะมาดูค่า r ก่อนค่า r ก็คือค่าระหว่างนี้ ค่าระหว่างประจุอันนี้นะครับ อันนี้คือค่า r นะ อ่าเป็นสามเมตรเนาะก็เขียนไปเลยครับว่า สาม ยกกำลังสอง อ่ะทีนี้นะครับ F หนึ่ง สามกำลังสองมันก็ได้เก้าถูกไหมสามกำลังสองก็ได้เก้าอ่ะเอาเก้า ตัดกับเก้า ทีนี้เหลืออะไร นะครับมันจะเหลือแค่หกอ่ะเอาหกมาเขียนก่อน นะครับเท่ากับ หก คูณสิบยกกำลังอะไรบ้างอ่ะมีเก้ามีลบห้ามีลบห้า เอ่อเก้า ลบห้า ลบห้า อ่ะ ลบห้ากับลบห้ามันก็ได้ลบสิบอ่ะ ลบสิบซึ่ง หกคูณสิบ เก้าลบสิบก็เหลือ อะไร ลบหนึ่ง พอเก้าคูณสิบเหลือลบหนึ่ง คูณกันเสร็จปุ๊บได้อะไร ศูนย์จุดหก นิวตัน โอเคไหมครับ อ่าอันนี้จะได้ F มาตัวหนึ่งแล้วนะ ได้ ศูนย์จุดหก นิวตัน อันนี้คือค่าของ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหก นิวตัน ทีนี้เรามาหา เอฟ สอง กันนะครับ หา เอฟ สอง อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ แทนค่าลงไปนะครับ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ใกล้ๆกัน เอฟ สอง นะครับผมเท่ากับ K Q B คูณ คิว ซี นะครับ ส่วนด้วยค่า R ยกกำลังสอง นะ ทีนี้ พอเราหาเสร็จปุ๊บ เราก็แทนค่าเข้าไป ค่า K คือ เก้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า ค่า Q นะครับ คิว บี คืออะไร ก็คือ เป็น หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ลบห้าอ่ะ คิว ซี คือ ห้า คูณ สิบ กำลัง ห้า ลบห้า โอเค ลบห้า เอ่อ เครื่องหมายลบอันนี้ไม่ต้องเอามาคิดนะครับ เครื่องหมายลบของประจุเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการคำนวณเลย มันแค่มีไว้เพื่อบอกว่าค่าของประจุเนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดทางไหนมากกว่า เอาไว้แค่หาแรงเฉยๆ ดังนั้น เวลาเอามาคำนวณไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบนะครับ R นะครับ R อันนี้ก็ R เหมือนกัน R คืออันนี้ ดังนั้นใช้สามเมตรเหมือนกัน ก็เป็นสามยกกำลังสอง ทีนี้เหมือนเดิมครับ สามยกกำลังสองมันได้เก้าเนาะ อันล่างก็เก้าตัดกับเก้า เหลืออะไรนะครับ เขียนก่อน เอฟ สอง ข้างบนเหลืออะไรเนี่ย อ่ะ ข้างบนเหลือห้าตัวนี้นะครับ เอามาเขียนก่อน ห้า คูณสิบยกกำลังเก้าลบห้าลบห้าใช่ไหมครับ คูณสิบยกกำลังห้าลบห้าก็จะกลายเป็นอะไร เป็นห้าคูณสิบยกกำลังลบหนึ่ง ซึ่งมันก็คือ ศูนย์จุดห้า นิวตัน ถูกต้องไหมนะครับ ศูนย์จุดห้า นิวตัน อ่า เขียนหน่อยก็ได้ เดี๋ยวบางคนงง เอานี้ย้ายลงมา ชืบ อ่ะ มีแล้วกับสองอัน <laughs> อ่า เดี๋ยวก็ไฮไลท์ ชึบ เอฟ หนึ่ง รู้แล้ว เอฟ สอง รู้แล้ว ต่อมาเรามาหา F ลับกันนะครับ เรามาหา F ลับกัน ซึ่งอันเนี้ย เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง มันไปทิศทางเดียวกันเห็นไหม ไอ เอฟ หนึ่ง มันก็ไปทางขวา เอฟ สอง มันก็ไปทางขวา ถ้าเป็นเรื่องของเวกเตอร์นะครับผม ถ้าไปทิศทางเดียวกันให้เอามาบวกกันนะครับ เวกเตอร์ทิศทางเดียวกันให้มาบวกกัน ดังนั้นก็เขียนไปครับว่า F ลับ F ลับเท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง โอเคไหม เอฟ หนึ่ง เท่าไหร่ครับ เอฟ หนึ่ง ศูนย์จุดหก นิวตันใช่ไหม เอฟ สอง เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า นิวตัน ดังนั้น F ลับจึงเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง นิวตัน อันนี้คือตอบเลยนะครับ ผมตอบแล้วนะ ข้อนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยากตรงไหนไหม ยากตรงนี้ครับ ดูให้ออกว่ามันเป็นบวกเป็นลบ มันมีทิศทางไหน หลังจากนั้นให้มาหาค่า F ของแต่ละอัน พอหาครบสองอันปุ๊บ ให้เรามาหา F ลับ โดยวิธีการดู F ลับ ถ้าไปทางเดียวกันแบบนี้ ให้เอามาบวกกัน ถ้าไปคนละทางให้เอามาลบกัน อันนี้เป็นถ้าเป็นในแกนเดียวกันนะนะครับ ไปทางเดียวกันให้เอามาบวกกัน ไปทางลบตรงข้ามกัน ก็คือเอามาลบกัน โอเคไหมอ่า